สวัสดีครับทุกท่าน เย็นนี้ก็จะพามาดูการขยายพันธุ์ฝรั่งไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ปลูกฝรั่งไว้ซึ่งเป็นต้นตอโตแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนยอดได้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนยอดนั้นก็ผมทำคลิปวิดีโอไว้หลายคลิปแล้วนะครับ สามารถที่จะดูได้ในช่องของผม แต่สำหรับเย็นนี้ผมเอามาให้ดูนะครับว่าผมเปลี่ยนยอดฝรั่งก็คือ เป็นการเสียบยอดกลางแจ้งนะครับ ถ้ากิ่งโตแบบนี้ผมจะใช้วิธีการเสียบยอดกลางแจ้งนะครับ ถ้า กิ่งพันธุ์ดีเล็กแบบนี้ครับ แล้วก็กิ่งที่เป็นต้นตอนั้นใหญ่ ผมก็จะใช้วิธีการเสียบให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งครับเนี่ย อ่าตัวนี้ก็จะชิดด้านนี้ครับ ชิดด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้เนื้อเยื่อของเขานั้นติดกันดีครับ สำหรับการเสียบยอดฝรั่งกลางแจ้ง สำหรับวิธีการง่ายๆก็คือถ้าเราปาดแผลเสร็จครับเราก็ใช้กิ่งพันธุ์ดี อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ดีของฝรั่งแดงเจ้าสัวครับ ซึ่งเวลาปาดแผลแล้วก็ปาดแผลกิ่งพันธุ์ดี ปาดแผลต้นตอเสร็จแล้ว เราก็ใช้พวกพาราฟิล์มพันกิ่งพันธุ์ดีก่อนครับ พันให้มิดเลยนะครับ พันจากบนลงล่างนะครับแบบนี้พอปาดแผลเสร็จเราก็ใช้พวก ถ้าเป็นยางวงก็ใช้ยางวงรัด หรือว่าใช้เทปพันกิ่งรัดตรงแผลครับ แผลที่กิ่งพันธุ์ดีแล้วก็ต้นพันธุ์ซึ่งเป็นต้นตอนั้นมาประกบกันก็ใช้พันตรงนี้ครับ จะใช้ยางวงหรือว่าเทปพันกิ่งก็ได้นะครับ สำหรับวิธีการนี้เป็นวิธีการที่เหมาะในการที่จะขยายพันธุ์ฝรั่งกลางแจ้ง เพราะว่า ถ้าเราใช้พาราฟิล์มในการพันตรงนี้จะลดการคายน้ำได้ดี แต่ถ้าในช่วงของหน้าฝนผมแนะนำว่าถ้าท่านใดอยากประหยัดก็ใช้วิธีการใช้เทปพันกิ่งในการพันก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดมีพาราฟิล์ม ก็ใช้พาราฟิล์มพันจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะลดอัตราการคายน้ำได้ดี แต่สำหรับในช่วงของหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนนั้นใช้พาราฟิล์มในการพันนะครับ เพราะว่าในช่วงของหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวนั้น มีอัตราการคายน้ำสูงโอกาสติดน้อยลงครับ แต่ว่าหน้าฝนนั้นใช้เทปพันกิ่งได้ ถ้าท่านใดไม่มีพาราฟิล์มนะครับ แต่ถ้ามีพาราฟิล์มก็ใช้พาราฟิล์มในการพันก็ได้นะครับ ผมก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับ หลังเลิกงานในช่วงเย็นๆครับ ผมก็ขยายพันธุ์ฝรั่งหลายสายพันธุ์นะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นฝรั่งเฟิ่นหงมี่ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่าเป็นต้นเพาะเมล็ด แล้วก็ จะดูผลว่าผลเป็นยังไงนะครับ ผมก็เก็บไว้ประมาณหนึ่งกิ่งครับ แต่ว่าต้นนี้ผมก็มีสายพันธุ์อื่นที่ผมเสียบยอดไว้ อยู่ประมาณ สองถึงสาม สายพันธุ์นะครับสำหรับฝรั่งต้นนี้ไม่รวมสายพันธุ์ของเฟิ่นหงมี่ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้กิ่งนี้คือฝรั่งแดงศรีสะเกษเบอร์สองแล้วก็กิ่งนี้นะครับ เนี่ยกิ่งนี้ เป็นฝรั่งแดงเจ้าสัวนะครับฝรั่งแดงเจ้าสัวนี่ถือว่าเป็นฝรั่งใบกลมใบหนาที่ติดลูกง่ายพอสมควรครับสำหรับ ฝรั่งแดงเจ้าสัวครับที่ผมเสียบยอดไว้ตอนนี้ แล้วก็ตรงนู้นนะครับที่ผมห่ออยู่นะเป็นฝรั่งน้ำดอกไม้นะครับ สรุปแล้วก็คือผมนำมาเสียบยอดต้นนี้อยู่มีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่สี่คือเป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่ที่เป็นต้นเพาะเมล็ดก็เป็นว่าฝรั่งต้นนี้จะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า สายพันธุ์ ในการที่จะ ทำฝรั่งแฟนซีต้นนี้นะครับ ท่านใดที่ต้องการทำฝรั่งแฟนซีก็สามารถที่จะทำแบบผมได้นะครับ พอต้นที่เพาะเมล็ดไว้ปลูกโตแล้วเราก็เอาฝรั่งสายพันธุ์ดีมาเสียบยอดครับ จะใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบเสียบยอดหรือว่าเสียบข้าง ก็แล้วแต่ตามใจชอบท่านเลยนะครับ วิธีการนี้ลดต้นทุนได้ดี แล้วก็มีต้นตอที่แข็งแรงให้เราใช้ ครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นต้นของ ฝรั่งแดงปาปิยองนะครับ ซึ่ง ผมได้มีการเปลี่ยนยอดนะครับ มาเป็นฝรั่งน้ำดอกไม้นะครับ ฝรั่งน้ำดอกไม้ หลังจากที่ผมเปลี่ยนยอดไปประมาณสักสามสัปดาห์ก็จะเริ่มติดแล้วนะครับ ก็มียอดประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ยอดที่หนึ่ง เนี่ยยอดที่สองก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฝรั่งน้ำดอกไม้ ซึ่งเป็นฝรั่งคล้ายๆ พวก ฝรั่งกิมจูหรือว่าฝรั่งสุยมี่ แต่ว่าสำหรับรสชาตินั้น ผมว่ารสชาติกรอบอร่อย แล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยสำหรับรสชาติของฝรั่งน้ำดอกไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกยอดหนึ่งที่ผมเสียบยอดไว้แล้วก็กำลังติดยอดนะครับ ประมาณนี้เลยครับ สำหรับฝรั่งน้ำดอกไม้ การเสียบยอดก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ผมเคยทำคลิป ในช่องผมไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ท่านใดที่ต้องการเสียบยอด ก็ดูได้ในช่องผมได้นะครับ เพราะว่าผมทำไว้หลายคลิปแล้วครับ สำหรับการเสียบยอดต้นนี้นะครับ ผมก็มีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์ก็คือ สายพันธุ์ของฝรั่งแดงปาปิยองนะครับ แล้วก็ฝรั่ง น้ำดอกไม้นะครับเนี่ยฝรั่งน้ำดอกไม้ที่ผมเสียบยอดไว้แล้วก็ และอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือฝรั่ง แดงเจ้าสัวนะครับเพิ่งผมเพิ่งเสียบไว้นะครับก็อีกประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ก็น่าจะรู้เรื่องนะครับว่าติดหรือไม่ติดแต่ส่วนใหญ่ถ้าทำช่วงหน้าฝน ป้องกันในเรื่องของเชื้อราหรือว่าน้ำเข้าแผลได้ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการติดสำหรับวิธีการเสียบข้างแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเสียบข้างหรือเสียบยอดท่านก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเดินดูต้นฝรั่งที่ผมใช้วิธีการเสียบยอดกลางแจ้ง ให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ประหยัดต้นทุน แล้วก็สามารถลดต้นทุนของเราได้มากมายนะครับ ท่านใดที่มีความต้องการที่จะลดต้นทุนก็ปลูกต้นตอไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการเสียบยอดนะครับ จะทำให้ลดต้นทุนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ ทำให้เรานั้นได้ต้นตอที่สมบูรณ์แข็งแรงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ